สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาทำการตรวจสภาพรถใช้แก๊สนะคะ การต่อทะเบียนรถใช้แก๊สเราก็ต้องมาที่ศูนย์ติดตั้งแก๊สมาตรฐาน ให้มีวิศวกรเซ็นรับรอง ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ไทยเซนสะ ตรวจสภาพ เอารถไปจอดแล้วก็เล่มรถ เริ่มแรกมายื่นสำเนารถก่อนนะคะ แล้วเขาก็จะคุยคุยหาหาอะไรในรถเรา วันนี้ที่ว่าจะมาตรวจสภาพถังแก๊สเพื่อไปต่อทะเบียนนะคะ แจ็คพอตถังแก๊สหมดอายุ พนักงานเลยแนะนำว่า ขั้นตอนแรกถ้าต้องการยืดอายุถัง ให้ถอดถัง ไปตรวจสภาพที่กรุงเทพ ใช้ระยะเวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน แต่ว่าไปทดถ้าสมมุติว่าไปทดสอบแล้ว เกิดวาล์วรั่วหรืออะไรเงี้ย ก็เสียเพิ่มอีก สองพันห้าร้อย เพื่อซ่อมวาล์ว แล้วก็ ห้าถึงเจ็ด วันเนี้ย เราก็จะใช้รถที่แบบว่าใช้น้ำมันไปก่อน <laughs> อ่า ยืดอายุถัง ยืดอายุถังอยู่ได้ประมาณ สี่ ปี กับวิธีที่สองคือเปลี่ยนถังไปเลย อยู่ที่ เก้าพัน บาท ถ้าเธอเอาถังเก่าไปเทิร์นถังใหม่ จะยืด อ่า ลดไป ห้าร้อย บาท ระดับเจ Yui <laughs> เปลี่ยนไปเลย <laughs> นะครับ น้องๆกำลังติดตั้งถังใหม่ให้เราอยู่ ติดตั้งเสร็จแล้วก็มีวิศวกรมาตรวจสอบสภาพ แล้วก็เซ็นรับรองเอกสารเพื่อไปต่อทะเบียน นี่เป็นขั้นตอนวิธีการตรวจนะคะ เขาจะเอาอะไรก็ไม่รู้แย่ๆเข้าไปในแค่ปิดเปิดโลกก็เปลี่ยน
รถมีเล่มใช่ไหมครับ
มีค่ะ เมื่อเราติดตั้งถังเสร็จเรียบร้อยแล้วถังใหม่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบิลเงินสดก็รับประกันถังหนึ่งปี เก้าพัน บาท แล้วก็ได้ส่วนรับส่วนลดเทิร์นถัง ห้าร้อย บาท เป็น แปดพันห้าร้อย แล้วก็เอกสาร รวมกับค่าเอกสารตัวนี้แล้ว อ่า เอกสารตัวนี้โดยปกติแล้วตรวจสภาพถังแก๊สนะ เอกสารก็จะมีอายุประมาณ สิบห้า วัน แล้วก็ค่าใช้จ่ายเฉพาะค่าเอกสารตัวนี้อยู่ที่ ห้าร้อย บาท ก็จะมีวิศวกรเซ็นรับรองมีหมายเลขถังหมายเลขเครื่องโอเคตรงกันนะ แต่ว่าอันนี้เราเปลี่ยนถังใหม่ เราก็ต้องไปแจ้งกับขนส่ง อันนี้เราก็กำลังจะไปขนส่งกันนะคะ แล้วก็จะมีอ่า นี่นะคะ วิศวกรเซ็นรับรอง แล้วก็มีวิศวกรถ่ายคู่กับรถ ก็จะมี อ่าเอกสารอะไรต่างๆที่อ่า ตรวจสอบ รถที่จิ้มจิ้มไปในรถเมื่อในคลิปนี้นะคะ ก็คือว่า ถ้าเราต้องการยืดอายุถัง คือใช้ถังเดิมนะคะ จะมีอายุ สี่ปี ถ้าตรวจสภาพผ่าน แต่ว่าต้องอ่าต้องถอดถัง แล้วก็ไปส่งตรวจที่กรุงเทพใช้ระยะเวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สามพัน บาท สามพัน บาทนี้ตรวจสอบมาแล้วสมมุติ เกิดวาล์วรั่วหรืออะไรรั่วก็มีค่าเปลี่ยนวาล์วอีก สองพันห้าร้อย ก็จะเป็น ห้าพันห้าร้อย อายุถังอยู่ได้ สี่ ปี แต่ว่าเราทำแบบนี้ อ่า เปลี่ยนถังไปเลย ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ เก้าพัน ส่วนลดถัง ห้าร้อย ก็เป็น แปดพันห้าร้อย ถังเนี้ยจะอยู่ได้ สิบ ปี แล้วก็ เราเปลี่ยนถังเรียบร้อยแล้วอะไรเรียบร้อยแล้ว ทุกปีเราก็ต้องมาตรวจสภาพ โดยมีวิศวกรเซ็นรับรองแบบเนี้ยทุกปี เสียเวลาหน่อยแต่ว่าประหยัด แล้วก็เขาก็จะตรวจ หมดเลยว่ามีแก๊สรั่วตรงนู้นตรงนี้ตรงไหนตรงไหนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ามีรั่วเขาสามารถซ่อมได้เขาก็จะซ่อมให้เขาจะแจ้งค่าใช้จ่ายมาให้เลยว่าซ่อมเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ อันนี้เดี๋ยวไป ส่งเอกสารที่ขนส่งแล้วเขาก็จะกรอก เปลี่ยนเลขถังให้ถังแก๊สให้ ส่วนอื่นๆก็เหมือนต่อทะเบียนทั่วไปค่ะ อันนี้ก็มาถึงขนส่งแล้วนะคะ เอกสารที่เราเตรียมมายังไม่พอนะคะ ต้องไปเข้าตรวจ รถก่อนช่องสอง แจ้งว่าตรวจ รถ พร้อมเปลี่ยนถังแก๊สเดี๋ยวเขาก็จะเช็คทั้งถังแก๊สและก็เช็คทั้งรถของเรา ตอนนี้อยู่ที่ขนส่งสระบุรีนะคะ อันนี้ก็จะมี เล่มรถนะคะ แล้วก็เข้าตรวจช่องนี้ แล้วก็เดี๋ยวยื่นเล่มรถที่ที่ตู้นะเบอร์สองอะตู้ตรงนั้น แล้วเขาก็จะตรวจ นี่ เดินพักผ่อน อันนี้ก็มีคนรอตรวจเหมือนกันค่ะนี่หน้าเราหนึ่งคัน นี่เขาก็จะมีเอกสารกรอกให้ ก็เปิดฝากระโปรงรถไว้ เดี๋ยวเขาคุยคุยเขียนอะไรทุกอย่าง
เลขเครื่อง เอช ดับเบิลยู หนึ่งสองสามสอง
เสร็จแล้วก็ไปยื่น ในห้องนั้นอีกรอบหนึ่ง นี่ก็จะมีขูดเลขเครื่อง
ห้า เอ เจ็ด หกเก้าศูนย์เก้าศูนย์สี่หกครับ L หนึ่งห้า เอ เจ็ด หกเก้าศูนย์เก้าสี่เก้าศูนย์สี่หกครับ ไอ้เครื่องเลขมัน เอช จี เอ็ม สองห้าศูนย์ โทษครับ เอ็ม อาร์ เอช จี เอ็ม สองห้าสองศูนย์ ซี พี สามศูนย์ห้าแปดสี่สี่ครับ
อันนี้ก็ตรวจถังแก๊ส
เติมตกมาให้เยอะมาก
แลกเอกสารคำขอแก้ไขเพิ่มเติมในการจดทะเบียนอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเราก็จะไปยื่นช่องนี้ ฝากตรวจสภาพรถ ยื่น วางแล้วก็นั่งรอนะจ๊ะ ลงจากช่องนี้แล้วนะก็ไปยื่นตู้สองอีกช่องหนึ่งอีกรอบหนึ่งข้างนอกตู้สองข้างนอก สองข้างในแล้วมาสองข้างนอก เจ้าหน้าที่ก็จะกรอกอะไรสักอย่าง แล้วก็ให้ไปที่ตึก ให้บริการชำระภาษี จ่ายเงินและทำทุกสิ่งทุกอย่าง จบที่นั่น ที่ทำคลิปนี้ไม่ใช่อะไร <laughs> เตือนตัวเองไว้ด้วยนะคะ ว่ากูต้องทำอะไรบ้าง โอเคขึ้นมาชั้นสอง ชั้นสองก็จะเป็นงานทะเบียนรถยนต์ ตามคลิปนี้เลยนะจ๊ะ อันนี้เรามี แก้ไขเพิ่มเติมแล้วก็เขียนไปเลยว่า เขียนตามนี้เลย เอกสารเดียวกัน วันนี้วันที่อะไรวะวันที่หก จะได้คิวมา คู่มือหนังสือรับรองการเปลี่ยนผังเนี่ยต้องมีอันนี้ด้วยนะ เสียค่าก่อน เสียถังแก๊ส ไม่รู้ไม่งั้นเอามาด้วย เพราะเราดึงออกมาแล้ว <laughs> นึกว่าแมวใช้ นึกว่าใช้แค่ อ่าเขาเรียกอะไร นึกว่าใช้แค่หนังสือรับรองว่าเปลี่ยนถังมา ต้องใช้บิลเงินสดด้วยนะคะ ถ้าไม่มีที่นี่มีให้ค่ะ ยี่สิบบาทรวมสแตมป์ นี้เราก็ได้คิวมาแล้ว เราก็รอคิว อีกสองคิว ต้องมีบัตรประชาชนแนบด้วยนะคะ เพราะว่าขนส่งนี้เลิกใช้ อ่าสำเนาบัตรแล้ว ตอนนี้ อันนี้นะคะ <laughs> เรียบร้อย อันนี้คือการเปลี่ยน เลข ถังแก๊ส เก๋ๆ นี่ โอเคนะคะ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว เลขถังแก๊ส แล้วก็ เอกสารเมื่อสักครู่นี้ที่ส่งไปเราก็จะได้มาแล้ว ก็จะมี คำขอห้าบาท แก้ไขห้าสิบ ตรวจสภาพห้าสิบ แล้วก็ภาษีแปดร้อยยี่สิบสองบาท รวมทั้งสิ้นเบ็ดเสร็จ เก้าร้อยยี่สิบเจ็ดบาท เจ็ดสิบห้าสตางค์ บวกยี่สิบบาท ใบเสร็จเมื่อกี้นี้อีก ก็จะเป็น เก้าร้อยสี่สิบเจ็ดบาท เจ็ดสิบห้าสตางค์ เรียบร้อยค่ะ ปีหน้าเจอกันใหม่ อันนี้ก็ <laughs> ลองทำคลิปเล่นๆนะคะ ก็คือ เอาไว้ให้ ให้ตัวเองจำไว้ด้วยว่าเราต้องไปทำอะไรบ้าง ก็คือว่าขั้นตอนแรกก็คือ ภาษีเราใกล้หมดอย่างเงี้ย ก็ไปตรวจสภาพรถที่อ่าบริษัทที่มีวิศวกรเซ็นรับรอง แต่ละจังหวัดมันต้องมีอยู่แล้วล่ะ อ่าสอง ตรวจสภาพรถก็คือรถของ Yui ใช้มาสิบกว่าปีแล้วสิบนี้ปีที่สิบเอ็ดแล้วใช่ป่าวะใช่สิสองศูนย์หนึ่งสาม นี่สองศูนย์สองสี่เออปีที่สิบเอ็ดแล้วก็ไปตรวจสภาพรถก่อน แล้วก็ไปยื่นเอกสารตามตามคลิปเลย แล้วก็เอามายื่นกับฝ่ายทะเบียน ที่เขา อ่าชำระเงินต่างๆ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ ก็ Yui มีรถอีกคันหนึ่ง เป็นคลิปเปลี่ยนสีจากสีม่วงเป็นสีส้ม ก็คือว่ามีอ่าซื้อไว้อีกคันหนึ่งก็คือรถมิล่ามินเอาไว้แบบขับเล่น <laughs> โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้า